อืม
สวัสดีทางบ้านนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้น้องมินอยู่กับคุณพ่อนะคะ วันนี้เราจะมาลองรถเบนซ์คันใหม่ล่าสุดที่เราเพิ่งรับเข้ามา
อืม
คันนี้รุ่นอะไรอะพ่อ
E 300
ไม่ใช่สอง
เอา E 200
<laughs> โอ๊
CGI
ย
เบนซินนะอันนี้ครับ อันนี้เบนซินล้วนๆเดี๋ยวจำไม่ได้นึกว่า300
E 200 CGI อันนี้มุกปะเนี่ย
เออ เออ 200จริง
ไหม
200 200
200 CGI
200กว่าเครื่อง2,000เบนซินใช่ไหมเทอร์โบ
ใช่ ใช่
นะเบนซินล้วนคันนี้เนาะ
ใช่ค่ะ
คันนี้เป็น
รถประกอบ
AMG
ใช่ แล้วก็เป็นรถประกอบนอก
ประกอบนำเข้านะนำเข้าทั้งคันนะฮะเป็น
รถนำเข้านะคะ
facelift
facelift แล้ว
เหมือนกับคัน E 300
รถพ่ออ่ะเหมือนกันเป๊ะแต่ว่า
นะ อ่า แต่คันนั้นเป็นไฮบริดแค่นั้น
คันนี้มันจะไม่เหมือนกันตรงที่ว่าเขาเป็นรถนำเข้าแล้วคะหนึ่งเนาะ
อือฮึ
แล้วก็สองก็คือไฟข้างหน้าเนาะ daylight มันจะแตกต่างกันนิดหน่อย
อืม อืมฮึ
นะคะ ตรงนี้เส้น daylight นะคะแล้วก็เขาจะมีคำว่า
อืม
Mercedes ติดตรงนี้
อืมอ๋อเหรอ
แต่ Intelligent Light System แบบเดียวกัน
อ๋ อ
เห็นไหม
อือฮึ อืม
ค่ะ
ยี่ห้ออินเทอร์ไลท์
แล้วก็ล้อ AMG 5 ก้านนะคะ
เอ๊ะ ไฟ มันเหลืองเหรอนำเข้าอ่ะ
มันเป็นสีนี้อยู่แล้ว
เหรอ
มันไม่ได้เสียเป็นสีนี้นะคะ
อ๋อนึกว่ามันเก่าแล้วเหลือง
มันไม่ได้เก่า
อืมอืมอืม อืม แม็ก MG เหมือนกัน
<laughs> นะคะ ใช่พวงมาลัยใช่สลูปเป็น
ซันรูฟเหมือนกัน
panoramic sunroof
หน้าปัดอะไรเหมือนกันนะ
หน้าปัดอะไรข้างในเหมือนกันไหมเหมือนรถพ่อแหละ
ไม่ใช่ นี่
เหมือนไหม
เออเหมือนนะเหมือน
เหมือนสิ
ใช่ใช่
เหมือนกันนะคะ
เอาใช่เหมือนกันคันนั้นประกอบใน
พวงมาลัย
นะ
ก็เป็น multi
คันนั้นประกอบในอืม
แล้วก็เป็น AMG เหมือนกันนะคะเนาะ
อือ
คันนี้สวยนะ เบาะเหมือนพ่อไหมเบาะเหมือนของพ่อไหม
เหมือนกันเหมือนกัน
เหมือนกันหมดเลยนะคะแต่
เอ๊ะ สีเดียวกันป่ะจำไม่ได้
สีเดียวกันเบาะสีเดียวกันเลย
ใช่ไหม คันนั้นประกอบในประกอบนอกเดี๋ยวนี้เบาะเหมือนกันเหรอ
เบาะเหมือนกันเนาะ แต่ว่าอันนี้มันมีอุ่นเบาะไงพ่อดูสิเห็นไหม
อ๋อ
ข้างๆมันจะมีสวิตช์อุ่นเบาะค่ะเนาะข้างในนะคะ
อืมเออเออใช่
เดี๋ยวเราเข้าไปชี้ให้ดูนิดนึง
อืมอืม ไม่มีเบาะอุ่น
สวิตช์อุ่นเบาะตรงเนี้ยนะสเปครถนอกมันจะมีนะคะเนาะอุ่นเบาะนะคะ
อืม อืมอืมอืม
ตรงนี้นะ จะทำให้เบาะอุ่นขึ้นนะคะเวลาถ้าเกิดหน้าหนาวๆอะไรเงี้ย
อืมอืมส่วนหน้าหนาวเนาะ
ใช่
อืม แต่บ้านเรามันร้อนมันเลยไม่ใส่
เนาะ บ้านเรามันร้อนมันไม่มี
อือฮึ
นะคะ นอกนั้นก็คล้ายๆกัน
อย่างอื่นเหมือนกันนะเบาะ memory เบาะเหมือนกันเนาะเออ
ใช่ แล้วก็สลูปเปิดสลูป
เพิ่ม ซันรูฟเหมือนกัน
เนี่ยเห็นไหมข้างบนไม่มีสลูปเป็นพาโน
อือฮึ ซันรูฟเหมือนกันไฟตัดหมอกมีเหมือนกันปุ่มสตาร์ท
ใช่
cruise control พวงมาลัยปรับไฟฟ้าเหมือนกัน
เหมือนกัน เหมือนกันหมดเลย
อืมเหมือนกันหมดอืม
ใช่ แล้วก็ติดคำว่า Harman Kardon ตรงลำโพงแค่นั้น
อืม
เพราะว่ารถพ่อมีไหม
อ๋อ
มีไหม
เอ้ยจำไม่ได้
Harman ติดรถแม่ไง
เหรอ เหรออ๋อใช่อันนั้นไม่มี
ตัว E 300 ใช่
ตรงนั้นประกอบนอกครับประกอบนอกจะติด
ลำโพงเป็นของ Harman
Harman
ใช่
อืมอืมอืม
นี่ข้างบนนี่เปิดได้ไหม สลูปเนี่ย
น่า
นี่นะเดี๋ยวหนูเปิดให้ดู
อืม
ก็สลูปก็เปิดได้เหมือนกันฮัลโหลทุกคน
อืมอืมอืม
ถ้าเปิดครึ่งหน้านะคะ ครึ่งหลังก็จะพับไว้
เออ อ๋อ
เนาะ
ไอ้ตัว BlueTEC แล้วมันประกอบในแต่มีสลุก
ใช่
อ๋อใช่มันเป็น option AMG เนาะอืมอ่ะไปไหมไปลองขับดูไหม
นะ ไปลองขับกันดูดีกว่าเดี๋ยว
ตัวนี้กี่แรงม้านะ
ตัวนี้เหรอ ตัวนี้แรงม้านะคะ
จำได้ป่ะ
นี่ หนูในนี้นิดนึง
เท่าไหร่
คันนี้กี่แรงม้า 184ไหม 184ป่ะนะ
เหรอ
ไม่แน่ใจนะคะแต่ 2,000 ซีซีเบนซินนี่ถูกละ
เบนซิน
นี่
เบนซินเทอร์โบ
มันไม่ระบุไว้ในเล่มแต่ว่าในเล่มเนี่ย
อ๋อเหรอ
ในเล่มทะเบียนนะ มันจะมีเห็นไหม รถจดใหม่นำเข้าผ่านด่านศุลกากร นิคมอุตสาหกรรมลาดกระบัง ก็คือรถที่ประกอบมาเป็นคันนะคะเนาะ
อืม
แล้วก็นำเข้ามาเลยทั้งคัน
อืม
นะ มันจะมีรถประกอบในกับประกอบนอก ถ้าประกอบในคือมาแยกเป็นชิ้น แต่เนี้ยมาประกอบเป็นทั้งคัน แล้วก็มาผ่านนิคมอุตสาหกรรม นี่นะ อ่ะเดี๋ยวไปลองขับกันดีกว่า
ลองขับออกซูเปอร์ดู โอ้โหรถเยอะตอนนี้
มา เข้าเข็มขัดดีกว่า คันนี้เกียร์อยู่ตรงไหนเอ่ย เกียร์คอ คันนี้เกียร์คอใช่ไหม
เข้าเหมือนกัน
เกียร์คอเหมือนกันนะคะ
ใช่ G 7 speed ป่ะ
7 speed G-Tronic 7 speed ขับได้3โหมด S M แล้วก็ E
เดี๋ยวเราจะไปทางสารพีออกซูเปอร์ดู
อ่าฮะ ว้าว ออกไปแล้วนะคะ <coughs> นี่ใช้โหมด E อยู่นะ หนูจะเปลี่ยนโหมดการขับขี่เป็น
อือฮึ
S Sport ฉุดขึ้นนิดนึง
อือฮึ
นะคะ มันจะ184ป่ะ
อือฮึ
ขออนุญาตดูนี้หน่อยนะ
ประมาณนั้นถ้าจำไม่ผิด ถ้าใช่ละ น่าจะใช่ละ มันก็จะเบากว่าคันโน้นนะเพราะคันโน้นมันเป็นดีเซล2,000เนาะ
นิดหน่อย ใช่ แต่นี่คือเป็นเบนซิน
เฉพาะเครื่องมัน204ละ ได้ไฮบริดอีก27ป่ะใช่ไหม
ใช่
คันนั้นจะแรงกว่าก็ถือว่าโอเคอยู่ รถขนาดนี้
คันนี้มีประกันชั้นหนึ่งนะ
เอสก็โอเคเนี่ยก็โอเคนะ
โอ้ พุ่งอ่ะ
ทะยานดีนะ
พุ่งทะยาน เบรกอยู่ไหม เบรกก็อยู่นะ
อยู่ เพราะกลุ่มนี้ไม่มีปัญหาเรื่องพวกเบรกพวกอะไร กี่โมงนะรถเยอะ5 โมงเหรอ
5 โมงกับ5 โมงละ
โอ้แต่เรามาคิดผิดด้วยเนี่ยวันนี้
ไม่เหรอ
ฮะ
โอ้นิดเดียว
ลองว่าจะลองออกซูเปอร์วิ่งดูไม่ทัน
มี E200 เนาะ เป็นไงบ้าง พุ่งไหม
พุ่ง
พุ่งไหมพ่อ
พุ่งอยู่แต่มันขับนิ่งนี่นะ
พุ่ง เออ เงียบเนาะ
ใช่นิ่งถ้าเป็นดีเซลมันเหมือนกับมันจะ
เสียงมันเร่งกว่านี้
มี มันจะมีคือสะบัด เราต้องออกตรงนี้ป่ะเราจะออกซูเปอร์นั้นได้เนาะ
ใช่ พ่อยูเทิร์น ยูเทิร์น ใช่
อืม
เฮ้ยไฟอัตโนมัติออกเองเห็นปะ
อืม
แล้วเมื่อกี้เราเห็นช็อตนึง
ก็ช่วงมันมืด
ใช่มันมืดแล้วลอดใต้สะพานมันมืดเนาะมันก็จะแบบออกไฟออกเองนะคะ นี่
อืม
มันออกตัวดีนะมันออกตัวแรงดีฮะ
อืม E-Class เนี่ยไม่มีอืดอยู่แล้ว
อืม ขายดีที่สุดของเบนซ์นะ E-Class นะ
อืม
ข้างหลังแอร์เย็นไหมคะ ข้างหลังก็แอร์เย็นนะ เอานี่เข้านี่ก็ได้เนี่ย
โอ้คันนี้ช่วงล่างแน่นนะเนี่ย
ช่วงล่างดีใช่ไหม
เออไม่โยนเลยอ่ะ
เหรอ เออไม่มีความรู้สึกเหินเลยเนาะ
อืมไม่โยนนะไม่เหินเลย
อืม นี่เราเปิดสลูปขับเลยนะเนี่ย เปิดแบบแค่ครึ่งเดียวเปิดแบบไม่ปิดม่าน
เอาเหรอ อืม
ถ้าปิดม่านก็จะเป็นแบบนี้ นี่ มืดนิดๆนะถ้าเปิดก็จะนี่ ในแสงชอบอ่ะ ชอบความมีแสงของสลูปอ่ะ
อืม
มันแบบไม่มืดเกินไป นี่โหมด E เนาะเฮ้ยนี่โหมด S อยู่สปอร์ตพุ่งอ่ะแต่หนูจะโหมด
อืม
M พ่อลองปรับเกียร์หน่อยสิ
พุ่งหายห่วง
ไม่กี่อัน paddle shift แบบ paddle shift
แล้วชีฟ ตอนนี้เกียร์สาม เกียร์สี
อ๋อสี่
่
อ๋อมันขึ้นตรงนู้นนะคะเวลาเราใช้
นี่มันจะบอกไหนเกียร์
paddle shift อืม 3 4
มันจะมีเจ็ดขับไม่ทันมันรถมันช้า
7 อ๋อรถมันช้า
อืม
S M
อ๋อนี่ไงมันมีระบบ อ๋อ
คือ
เออมัน
เตือนรถด้านหน้า
เออมัน มีระบบ Social Distance
Social distancing เหรอ ใช่เหรอ ไม่ใช่
<laughs> เว้นระยะห่างไง
เว้นระยะห่าง
เออเว้นระยะห่าง
นี่มุกแหละ อืม
ไม่ให้ใกล้คันหน้ามันน่าจะตั้งได้นะจะเอากี่เมตรอะนะ
เออมันน่าจะตั้งได้นะ
อืม
เออมันดีเนาะ กันแบบข้างหน้า
เออประกอบในไม่มีนะ
เออไม่มีแล้วพ่อไม่มีมันมีไฟขึ้นมาเลยเหรอ
นี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม มาเนี่ยนะ
อ่ะ
เฮ้ยทำไมไม่ขึ้นวะนี่ไงเห็นไหม
นี่ไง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 
อ๋อแสดงว่าตั้งไว้สักไม่ถึง10
อ๋อ
เมตรนี่
อืม อืมตั้งไว้แหละ
5 เมตร7 เมตรอืม
เนาะ
อ๋อถ้าถึงหนึ่งระยะมันจะไม่ให้กดคันเร่งจะไม่ไป
เหรอกดไม่ไป
เมนบอกเมื่อกี้ไงถ้าระบบมันก็คงจะเป็นอย่างนั้นน่ะ
อืม อืมอืม
ถ้ามันกันมันนี่
ใช่ อุ้ยดีเนาะรถหนูไม่เห็นมีเลย
อืม รู้สึกเรารีวิวรถแบบ ข้อมูลค่อย นะ <laughs> ข้อมูลจะแน่นเกินนะ
ฮะ <laughs>
<laughs> นะคงอย่างนั้น
อืม
รู้สึกจะค่อนข้างจะไม่ค่อยชัวร์เท่าไหร่
นี่ <laughs> อันเพิ่งมาใหม่ไงแล้วข้อมูลมันหายาก
รีวิวแบบชาวบ้านชาวบ้านนะไม่ได้
อืม
มีหลักการอะไรมากมาย
ใช่มันหาข้อมูลค่อนข้างยากเพราะรุ่นนี้มันเป็นรุ่นประกอบนอก
เออ อือฮึ
ก็คือนำเข้าทั้งคันอย่างเงี้ย
อันนี้แบบธรรมชาติที่สุดอะ
ใช่ แต่
เหมือนชาวบ้านคุยกันเลย ไม่ใช่พ่อค้า
เพราะว่าลูกค้าเป็นคนมาบอกเราว่ามันมีนู่นนี่เราก็มา
ส่วนใหญ่เราจะรับข้อมูลจากลูกค้ามาอีกที
ตามที่ เจ้าของเดิมนั่นแหละเป็นคนบอก
แล้วเจ้าของเขาขับคันเดียวแต่เรามีหลายคันแล้วจำไม่ได้
เจ้าของขับทุกวันขับคนเดียวเรามีเป็น50 คันจำไม่ค่อยได้หมดนะคะ จริง อุ๊ย
รู้สึกมันขับมันเบาอ่ะ
เหรอ
เออมันขับมันกดคันเร่งแล้วมันเหมือนมันเบากว่า เหมือนมันเบามือกว่าดีเซลอ่ะ
เหรอ
เออมีความรู้สึกงั้นนะ
เหรอ
อืม
มันเดิมๆดีเซลขับแล้วเป็นไงหน้านี้เป็นไง ให้เปรียบเทียบ มันเหมือนเหยียบง่ายกว่า หรือว่ามันพุ่งยังไง
เออ
ไหลกว่า
ใช่มันคือมันเบากว่า
โดยรวมขับสนุกไหมโอ้ยระวัง
อืม
หลังติดเบาะตลอดเลย <laughs>
อืม เพราะวันนี้อ๋อมันยังไม่5 โมง ถ้าหลัง5 โมงรถจะติดตรงนี้เยอะมาก
ใช่ อุ้ยเครื่องเสียงขอฟังหน่อยซิดีไหมเอ่ย
เสียงดีเซลกับเบนซินไม่หนีกันเท่าไหร่นะเพราะว่านะ เนาะ ดีเซลเสียงก็ไม่
อุ้ยลำโพงดีนะ
เอออันนี้มันเป็น Harman ไง
Harman Kardon
บ้านเราไม่รู้เขาติดยี่ห้ออะไรไม่รู้
บ้านเรา MB
อืม
แต่น่าจะเป็นของมันทำให้นะ
แต่ไม่ได้เขียนไว้ Harman Kardon นะ
มันไม่เขียนติด นี่เซนเซอร์
ถ้าประกอบนอกจะเป็น Harman หมด
นี่นะคะ เครื่องเสียงดีอยู่นะ แต่นี้เราต้อ
อืมเฮ้ยเสียงใช้ได้เบนซ์อ่ะ
งระวัง
ขอโทษลูก
<laughs> ชอบใจ
เหยียบเบรกแรงไปหน่อย
เหยียบเบรก แรงไปนิดนึง ได้อยู่เนาะ P-Safe มีทั้งสองฝั่งคนขับคนนั่งข้างมีหมดเลย แล้วก็อันนี้ Airbag นะคะ จะมี Airbag ข้างหน้าเนาะ อยู่ประมาณ ถ้าแค่หน้าคนขับก็3ละ ที่พวงมาลัยที่เสา A เนาะ แล้วก็ที่หัวเข่า คนขับมี3ที่ คนนั่งข้างๆมีแค่2นะคะ ก็คือ1กับ2ตรงนี้เนาะ ด้านหน้าจะมี Airbag อยู่ทั้งหมด5ใบด้วยกัน แล้วก็จะมีที่ขอบ ข้างๆเบาะอ่ะ 6 7 8 9 10 11 จะอยู่ด้านหลังนะคะ ในรถคันนี้จะมี Airbag ทั้งหมด 11 ใบ บอกเลยว่าปลอดภัยแน่นอน แล้วใต้ที่นั่งก็จะมีเซ็นเซอร์น้ำหนักสำหรับ น้ำหนักของเขาเรียกว่าแรงของลมที่จะออกมา
นี่ไง มันมีที่ตั้งอ๋อแต่ S-Class มันมี
มันมีที่ตั้งอะไร
มันจะมีตั้งน้ำหนักของอะไรเซนเซอร์
รอ
แอร์แบ็ก
ตัวถ้าเป็น Airbag ไอตัว S Class จะมีเนาะ
เห็นไหมเมื่อกี้ไปลองเห็น
แต่ตรงนี้ ในหน้าปัดตรงนี้เราตั้งอะไรได้บ้างเนี่ยไหนขอดูหน่อยซิ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
มีจอถอยไหมพ่อลองถอยซิ
ก็ถอยมีเหมือนกันไง
นี่ไง มีจอถอยด้วยนะคะ
ก็ถอยขออนุญาต
พ่อหักพวงมาลัยหน่อยสิ
ม
เห็นไหม
ี
การหักพวงมาลัยนะคะ มันจะไปทางไหน จอถอยมันจะบอก นี่ โอเคอยู่นะ
กล้องเละฮะ
เห็นชัดอะ
กล้องมันเบะกล้องมันเบะมือเบะ
เห็นชัดนะเนี่ย
อืม
เออ อ๋อ กล้องข้างๆเหรอ
ข้างหลัง
อ๋อก็ข้างหลังเออ
อันนี้มันพวกแต่ราว
อืมได้นะ
หรือจะจอดข้างนอกถ่ายอะไรอีกไหม
จอดข้างนอกหน่อยเดี๋ยวหนูสลับหนูจะลองใช้สักหนึ่งวัน
อ้าวอ้าวเออเออโอเค
โอเคค่ะ
เดี๋ยว
ได้ไหม
ประมาณนี้ได้แล้ว
ได้อ่ะ
เอาไปเอาไปลองขับดู
อ่าพ่อใส่เกียร์ออกใส่เกียร์พีก็คือกดตรงนั้นใช่ไหม
อืมใช่ครับกด
แล้วคันนี้ทำยังไง ใส่เบรกมือ
เอาไปมือเหยียบเหมือนเดิม
เหยียบข้างๆนะคะอยู่ด้านซ้ายสุด
เหยียบด้านซ้ายขาซ้ายฮะ
แล้วก็กดทางด้านโน้น
กดก็อยู่ตรงนี้ใช่
นะแล้วมีสวิตช์อะไรที่มันแตกต่างจากรถพ่อไหมคันเนี้ย
เหมือนกันหมด
ก็เหมือนกันหมดเลยเนาะ
แผงควบคุมกระจกเหมือนกันหมด
อืม
ประตูเบาะไฟฟ้าเนาะ
อืม เบาะไฟฟ้ามีเบาะอุ่นอ่ะหนึ่งเราให้ลองนั่งเบาะอุ่น
เออที่มันไม่เหมือนกันมีแต่เบาะอุ่นเนี่ยเคยใช้อยู่คันก่อน
รอแป๊บหนึ่ง
หน้าหนาวเนี่ยโอเค
ถ้าสมมุติว่าเราไปเที่ยวดอยอินทนนท์กันแล้วมันหนาวมาก
อืม อืม
เพราะว่าเราอยู่ดอยนะคะ
อืม
เริ่มอุ่นละ
อันนี้ก็เซ็นเซอร์
อืมเบาะอุ่นนี้ปรับความอุ่นได้
หมอนอืม เหรอ
อุ่นไหมร้อนไหมร้อนไหม
อ๋อนี่ไงมันมีสามระดับใช่ไหม กดครั้งเดียว
<laughs> แกงหนึ่ง <laughs> ใช่
สาม อันนี้หนึ่ง
ใช่แล้วก็ปิด
ไม่ปิดอันนี้อ๋อครั้งแรกไม่
ถ้าแป๊บหนึ่งมันจะอุ่นขึ้นมาใต้ตูดเลย
อืมอืมฮึอืม
เผื่อแบบว่าไปเที่ยวดอยแล้วหนาวมากแล้วก็อันนี้เนาะ
อืมฮึ
Thermotronic แยกอุณหภูมิซ้ายขวานะคะเนาะ
อืมฮึอืมฮึ
มิ้นท์กับพ่อเนี่ยสามารถเปลี่ยนอุณหภูมิกันแบบ
อืม
ไม่เอาไม่ใช้อุณหภูมิเดียวกันก็ได้เนาะแยกกันแล้วโหมดแอร์นะคะมีอย่างนี้
อืม อืม
จะเป็นแบบดิจิตอลค่ะให้เห็นชัดๆเลย ตึ๊บตึ๊บ
ชอบนะแอร์รถเบนซ์อะแรงดิ
ตึ๊บ
speed เยอะ
อืมใช่เนาะ
ร้อนยังไงก็เอาอยู่จอดตากแดดมันเล่นกอล์ฟสนามกอล์ฟเลย
ใช่แล้วนี่จะเป็นสวิตช์ของอะไรอะ Eco นี่ไงกดสวิตช์ Eco ไว้มันก็จะขึ้นโหมด
อื
E เนาะ
มอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เนี่ย
เจ้าของเขาบอกมันมีตัว eco มันเหมือน auto start อะ มัน auto stop เอาเวลาจอดเออใช่
อ๋อ ใช่ ใช่ก็เมื่อกี้ตอนที่พ่อนี่ไงมันดับเครื่องไง
อืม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 
ใช่ก็เหมือนแบบเป็นช่วยประหยัดน้ำมันเพิ่มมากยิ่งขึ้นืเนาะตัวนี้นะคะแล้วก็ตัวนี้เป็น
อ มอืมอืม
park sensor ถ้าเรากดตรงเนี้ยมันก็จะปิดซึ่งเซ็นเซอร์หน้าหลังของเขามันจะมีอยู่6จุดด้วยกันเมื่อวานหนูรีวิวไว้ละมันมีอยู่6 ที่เนาะสำหรับคันนี้นะคะอันนี้
อืม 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 อืมอืม อืม
เป็นเอาไว้สำหรับเอาหัวด้านหลังลง
อืม
ได้ยินเสียงปุ๊บใช่มันจะพับข้างหลัง
พับเบาะ ก้ม อืม
ใช่
แล้วพิงเบาะหลัง
ใช่
อืม
เนาะของเบาะหลัง
ไม่ให้บัง
ใช่
เวลาคนไม่มีคนนั่งอะเนาะ
ใช่ แต่หนูรู้แล้วว่าคันนี้มันแตกต่างกับรถประกอบไทยยังไง
อ้าว
คือด้านหลังมันไม่ม
อืมี
แค่ม่านเฉยๆม่านข้างหลังมันไม่มี
อืม เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เบาะนี่เวลาคนนั่งข้างหลังมันต้องดึงขึ้นใช่ไหม
ใช่ มันต้องดึง
เออแต่เวลาพ่อนั่งพ่อกดลง
เออ มันเติกหัว
เออเพราะดึงขึ้นมันจะติดตรงนี้หรือว่าฝรั่งมันสูงกว่าเราเนาะตัวมันสูงกว่าใช่ไหม
อิสเติกหัว ใช่ ใช่
แต่เวลากันมันใช้จริงๆคือมันกันให้หัวเรา
ก็
เวลาโดนกระแทกข้างหลังใช่ไหมไม่ให้คอหักก็คอหักว่า
เออ ใช่ เพราะมันเป็นระบบ Neck Pro
มันจะพลิกเป็นอย่างนี้ใช่ไหมนี่ใช่ไหม
ใช่
มันกันไม่ให้คอสะบัดไปข้างหลัง
มันกันไม่ให้คอสะบัด
ไม่ให้สะบัดไปข้างหลังใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราต้องเอาเสมอศีรษะเราถูกไหม
ใช่ ใช่เสมอศีรษะ
นั่นก็ถูกละ
คอนกระแทก แล้วก็อันนี้หนูจะเมมไว้ ถ้าสมมุติว่าใครขึ้นมาที่มันไม่ใช่หนูนะ หนูก็จะกดไว้ว่า
อืม
M นะคะ
อืม
แล้วก็กดเลข1ได้ยินเสียงไหมติด
อืม
อันนี้ก็คือเมมละ
อืม
แต่ถ้าสมมติว่าขึ้นมาปุ๊บ
อืม
ทำไมอ่ะนั่งแล้วมันไม่พอดีตัว
อืมอืม
แสดงว่ามีคนปรับเบาะนะคะ
อืม
ก็สามารถเมมได้ทั้งหมด3คนด้วยกันเนาะ
อืม
ตรงเนี้ย เราก็จะรู้เลยว่าใครนั่งของเรา เพราะว่าตำแหน่งไม่เหมือนกัน
อืม
<laughs> นะคะแบบนี้
การเปลี่ยนแปลง
ใช่ แล้วก็นี่ที่ชอบคือตรงเนี้ย
เออเออสวย
ซันรูฟเห็นไหม หน้าดีอ่ะ หน้าดูดีขึ้นมาเลยเห็นไหม ชอบอย่างเงี้ย สว่างเห็นปะ
อ๋อนึกว่าใส่แว่นแล้วคือ
เอาหาแว่น
นึกว่าใส่แล้วนี่
ตรงนี้คืออะไร
อะไรเนี่ย SON อ๋อ
มีอะไร
ไม่รู้ <laughs> มันโหมดโทรศัพท์อะ SS ในโทรศัพท์เปล่า
ก็คือเป็น ใช่อันนี้คือมันต่อบลูทูธได้ ถ้าเราต่อใช่ไหม เขาก็ connect drive ไป
อืมอืมอืม อื ม
นี่ก็คือเราก็เลือกมา อันนี้สมมติว่าเป็นของเราเนาะ
อืม
เราก็
อืม
เลือกเนี่ยค่ะ ลบออกได้ อันนี้ก็คือ
อืม
เราเอา iPhone ออก เราก็ลบออก
เอ้เจ้าของเก่ารถเบนซ์ส่วนใหญ่ไอโฟนหมดเนาะ
ใช้ iPhone ใช่แล้วใช้ยี่ห้ออะไรก็ช่างเวลาเชื่อมต่อบลูทูธมันก็จะขึ้นมานะคะ
อืม
ตรงเนี้ยในหน้าจอ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยมีระบบเนด้วย ว้าย นี่วิทยุ หมุนไปหน่อย
อืม อืม
มีเนนะคะ มีแมป
อืม
แต่ว่าไม่ค่อยได้ใช้หรอกเพราะอยู่เชียงใหม่
เฮ้ยคันนี้มีเนคันนั้นไม่มี
ใช่ off map ใช่
เออ
นี่
เออคันนั้นไม่มีใช่
ภาษาเยอะอะ ดูเลย อ่ะ
อืม
แต่มันมีอันนั้นนะถ้าน้ำมันหมดอ่ะมันจะขึ้นเตือนว่าแบบ
เออใช่
ให้หา
คันนั้น
ใช
ปั๊มใกล้
คันนั้นจะเปิดเฉพาะเวลาหาปั๊มน้ำมัน
่ ใช่
เนนะแผนที่เนี่ยจะบอกเฉพาะตอนหาปั๊มแต่ตอนธรรมดาไม่มี
ใช่ ใช่ ซึ่งตรงโหมดเนี้ย
ไอ้นี่มันจะโทรตลอด
พ่อต้องหมุนตรงนี้ ให้ตรงนี้หมุน จอยตรงเนี้ย
ในยุคนั้นมันจำเป็นต้องใช้นะเนอะสมัยนี้มันใช้โทรศัพท์สะดวกกว่าเพราะว่า
system ใช่ นี่ไง
อืม
system ก็คล้ายๆรถพ่อนั่นแหละ พวกบลูทูธนะคะ
อืมอืม
พวกกล้องหลัง พวกอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนกัน
ใช่
อืม
display หน้าจอ
ต่างกัน ตรงคันนี้มันมีเนในตัวเนาะ
เอาแบบไหน
มีเนในตัวมีเบาะอุ่นนะฮะ
Night mode ใช
เนาะ
่
ได้มาสองตัว แต่ทีนี้แอร์ข้างหลังมันไม่ปรับไม่ได้ของคันนั้นมีใช่ไหม
ปรับได้ไหม
ปรับไม่ได้ครับ
ใช่ไหมคันนั้นมีนี่ใช่ไหมปรับ
ปรับไม่ได้
speed ได้เออ
ใช่ แล้วก็ตรงนี้ถ้าเกิดว่าเสียบ
อันแรกกันไป เออให้เมืองนอกมันเย็นนี่
มันหนาว
เราไม่จำเป็นต้องไปใช้แอร์
เอ้า ก็มันให้ฮีเตอร์
บ้านเราถึงมีบ้านเรามันร้อนก็ไปเพิ่มแอร์ตรงโน้นแต่ปิดเบาะอุ่นนะเออ่ก็
ใช่ ใช มันก็มีเหตุผลของมัน
เจ้ากันไปจะว่าไปอืม
ใช่ ใช่ แล้วก็ที่เสียบ USB จะอยู่ในนี้
อืม
ก็เปิดตรงนี้
อืม
เวลาเปิดก็ทำอย่างนี้นะคะ ดึงทั้งหมด ดึงอย่างเงี้ยป่ะเห็นป่ะมันก็จะแบบเปิดตรงนี้แบบแบ่งครึ่งที่เก็บ
อืม
USB ตรงนี้
ตรงนั้นอย่างตรงนี้ฉีกเลย
เนาะ
เดี๋ยวลองถามราคาดูนะ
มันดึงได้ ใช่ประมาณนี้
นี่ถือว่า อันนี้ถือว่าเจ้าของมือสะอาดแล้วเนี่ย
เจ้าของมือสะอาด
ยังไม่ลอกห้านเลย
ไม่ลอกแล้วก็ปุ่มไม่ลอก
<chuckles> อืม
ปกติอะรถหนูอะ
หลอก
หนูชอบจิกใช่ไหมเล็บหนูจะเป็นจิกรอยใช่หรือว่าที่ล็อกรถหนูก็จะเป็นรอยเล็บ
อ๋อผู้หญิงใช้เล็บ อืม อืมอืม
กดหนูกดปุ่มไหนบ่อยเล็บก็จะเป็นรอยนี่ไงเห็นไหมเนี่ยอากาศหมุนวนอันนี้เจ้าของกดบ่อยแค่ปุ่มเนี้ยมันก็เลยเป็นรอยตรงนี้ค่ะที่มันหายไปซึ่งปกติถ้ารถมันเป็นการผ่านการใช้งานมาแล้วเนาะมันก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะคะคันนี้เนี่ยได้ประกันชั้นหนึ่งมาด้วยเนาะหมดประมาณเดือน3นะคะของสินมั่นคงเนาะอันนี้อะไรเนี่ยอ๋ออันนี้เป็น
อืม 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 อืมอืมอืม อืม
เหมือนน็อตของมัน มันจะเป็น
พอประแจไข
ประแจไขล้อ
ลุมล้อน็อตล้อ
แล้วก็ที่เสียบนี่เป็นสาย
ประแจ อันนี้เป็นสาย
เหมือนเป็น
อ่านอันนี้ไหมอ่านเครื่องสตาร์ป่ะ
เครื่องสตาร์
แต่คอนเน็กมันว่า
ไม่ใช่มันบอกว่าเป็น AUX นะ
iPhone 4
iPhone 4
อ๋อเหรอ โอ้ เหรอ
สมัยนั้นน่ะ
อ๋อเหรอ
มัน
มันแถมมา
อ๋อนี่ไงมันสำหรับต่อ iPod USB อะไรอย่างงี้
อืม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 
หัวไป iPhone 4
อืมอืม
ในยุคนั้นมันเป็นอย่างนี้
อืม ตอนนั้นมัน
นี่ไงมันไม่ใช่ iPhone 4 อย่างเดียวนี่เห็นไหมมันเสียบ
ของพี่มันไม่มี
USB ได้
อืม
มันพี่ว่านี้มันต้องเสียบตรงนี้แน่ๆเลยนี่เหมือนกัน
อืม
มันมีรูอยู่ตรงเนี้ย ใช่
จะเป็นพอร์ต USB
มันก็เป็นพอร์ต USB คือเอาตัวเนี้ยไปเสียบตรงในช่องนี้นะคะแล้วก็เป็นพอร์ต USB ได้มา2ช่องค่ะ
อืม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  ตอนนั้น USB ยังไม่เยอะ
เนาะ
นี่รองรับเรา iPod ก็สบายเลย
อืม
ใช่ต่อ iPhone ได้นะคะ
อืม
แล้วก็คันนี้นะคะมีสมุดคู่มือนะคะเนาะวิธีการใช้งานอยู่ในนี้หมดเลยค่ะ
อืม
เนาะ ก็ไม่ยากนะเป็นภาษาอังกฤษ นะคะ
ดูรูปอะครับ
ดูรูปเอา <laughs> นี่ไงระบบการขับนี่เห็นไหมบอกว่า activate นี่ reverse กล้องถอย
นักอย่างเนี้ย มันเซ็ตยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ใช่ นี่ไง extension นี่ไงเบรกนี่ไง
อืม
ตั้งได้ก็ตั้งในตรงนี้
อืมเออเนาะ
วิธีการตั้งมันต้องตั้งที่นี่ค่ะพวงมาลัย
อืมอืมนี่ไงลองดูไหมอ่ะ ลองดูลองดู
reset trip
reset trip
อันนี้คือเซตเลขเป็น 0 เนี่ยก็จะเป็น
ยัง ไม่ต้อง reset trip
นี่ ออกก่อน นี่ไงมันก็อยู่ข้างล่างใช่ซึ่งถ้าสมมุติว่าเรากดไม่เป็นอ่ะเราก็มานั่งเปิดดูในคู่มือได้เพราะว่ามันมีรูปด้วยระบบต่างๆระบบ
นี่ไง
ESP เป็นระบบควบคุมการทรงตัวนะคะ
อืม
Distance Warning ก็คือการขับขี่ต่างๆเนี่ย Attention นี่ไงมันก็อยู่ในนี้หมดแล้วคือเราอยากรู้ว่ามันคืออะไรแล้วก็สามารถเปิดดูได้มันจะมีแบบ Standard กับ Sensitive Sensitive ก็คือมันจะเตือนแบบนิดๆหน่อยๆอะไรก็เตือนอะไรอย่างเงี้ยมันแล้วแต่ถ้าเกิดคนชอบให้เตือนขนาดนั้นก็สามารถตั้งได้
อืม
กดเข้าไปเห็นไหม
เอา sensitive ไหมอ่ะให้มันดุกดิกทุกอย่างเนาะอืม
โอ้ เนาะ <laughs> ระบบต่างๆ
sensitive โอเคต่อไปเป็นอะไรออกมาก่อน Distance warning ระยะ
ระยะต่างๆ
Activate ทำงานปกติ
นี่ หนูชอบอันนี้อย่างหนึ่ง
GSP นี่ไง on การลื่นถลายใช่ไหม กราฟิก อ๋อนี่ไง
นี่ ใช่ นี่ไง
อันนี้แหละระยะมันเนี่ยระยะมันปรับตรงไหนวะ
ในหน้าจอ ลองหมุนดูซิ
ไม่ใช่ ไปละเอาใหม่
ไม่นั่นบลูทูธอ่ะเดี๋ยวลองกดดูก่อน
กราฟิก
ใช่ไหม
ซ้ายขวานี่ไง
นั่นไง เห็นไหม System ต่างๆนะคะ
อ๋อนี่เบรก
ใช่ จริงๆอะพ่อมันอยู่ในหน้าจอหน้านี้ไงเมื่อกี้หนูเห็นในนี้มี
โอ้ เหรอ อืม
attention level
อืม
นี่ไง เวลาอะไรขึ้นมาเช็คอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันบอกในนี้หมดเลยนะ
อืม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 
มีรูปด้วย ไม่ยาก
อืมอืมอืม
เนี่ย มันบอกหมดเลย
อืมอืมอืม
เนี่ย attention level เมื่อกี้เห็นอยู่เนี่ย on board computer นี่ไง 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 นี่เห็นไหม speed limit control อะไรนะ speed limit กับพวก การขับขี่ต่างๆอะ limit control cruise control เนี่ยมันสอนนี่หมดแล้ว
อืม หน้าข้างมันคืออะไร
cancel วิธีการ cancel นี่ไง ไอ้นี่ไง นี่ไงพ่อเนี่ย display attention level อันเดียวกัน นี่วิธีการเซตต่างๆ ถ้าสมมติว่าพ่ออ่านไม่ออกพ่อเปิด Google Translate แล้ว
อืม
ให้มันอ่านให้เรา
อืมอืม
เราก็อ่านภาษาไทย เนี่ยแค่นี้เลยง่ายๆนะ เพราะว่านี่เป็นจากโรงงานนะคะ มีคู่มือ แต่ที่หนูชอบอย่างหนึ่งคืออันนี้ Service Booklet อันเนี้ยมันมีการคำแนะนำเนาะ เวลาถ้าเราจะใช้รถพวกนี้ มันก็จะบอกว่า ทุกๆกี่กิโลมันต้องทำอะไร
อืมอืมอ๋อ service booklet กำหนดเข้าศูนย์บริการกี่กิโล
ใช่
กิโล
Service A Service B คืออะไร
อ่าใช่ใช่ใช่ปกติอืม
เนี่ยเห็นไหม มันก็มีอยู่ในหน้าจอ ซึ่งรถพวกนี้
กี่หมื่นกิโลถ่ายน้ำมันเบรกอะไรพวกนี้เนี่ยอืมใช่ใช่
ใช่ มันก็จะบอก แล้วเวลาถ้าเกิดมันจะให้ครบระยะ มันจะขึ้นมาในหน้าจอ
อืม
Service A Service B คืออะไรอย่างเงี้ย
ใช่อืมอืมอืม
คือบางทีอะถ้าเราไม่เคยใช้อะ
เออลองดูนี่เอมีอะไรบ้าง
Service A ก็คือนี่ไง Every Service เนี่ย จุดเนี่ยหมดเลยทุกๆ
เออ
2 ปี
เออคันนี้มีครบนะเดี๋ยวไปถ่ายดูนะ เดี๋ยวไปถ่ายดูแล้วไปทำ
ทุกๆ 50,000 กิโลต้องทำอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
มันเขียนติดหมดเลย
ไปหาช่างช่างบอก
ใช่
เฮีย service A มันโชว์มาเข้า ศูนย์
Service A Service B คืออะไร
เอแล้ววะ
เราก็เคยมาเปิดดูจาก
เฮีย service B มันโชว์
ตรงเนี้ย เนี่ยเวลา
แล้วก็มาดูโค้ดตัวนี้ A อะไร
ใช่ โค้ดมันก็จะบอก
อืม
เนี่ย มันบอกหมดเลยว่ารถรุ่นไหนมันต้องทำอะไรบ้าง
อืม
เพราะว่านี่มันเป็น service รวม
อืม
service รวมเนาะ GL class M class อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ทุกรุ่น รวมถึง SLK
อืมอืม
บอกทุกอันนะคะ เบนซ์มีกี่รุ่นกี่คลาส
อืม
มันบอกมาหมดเลย
เดี๋ยวไปถ่ายไว้
เราไปถ่ายไว้
ว่าเวลาตรวจรถจะได้บันทึกว่าเออต้อง service อะไรบ้างกี่กิโลกี่กิโลเนาะ
ใช่เนาะมีครบทุกอย่างนะคะสำหรับคันนี้เนาะ
อ่า
ลองมาดูก่อนได้
ครบหรือยังเอ่ย
ครบแล้ว หมดแล้วเนี่ย
โอเคเนาะ
โอเคค่ะ
บ๊ายบายวันนี้